เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนี้นี่หว่านะ
ใช่ครับอยู่ฝั่งนี้ครับ
ออกจากราชการไว้ก่อนทั้งสามคนนะฮะส่วน คนอื่นที่ร่วมขบวนการเนี่ย
อย่างเงี้ยคือท่านเองก็ไม่อยากที่จะให้มีคดีแบบ
ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของ ทาง พนักงานทางวินัยโดยเฉพาะทางวินัยจะได้ให้เสร็จสิ้นโดยเร็วนะครับอันนี้ก็
คิดว่าน่าจะเป็นการเข้าประชุมช่วงบ่ายนี้
ครับ
ครับก็มีส่วนที่เข้าพวกวราจรทางเรื่องนี้ครับ
สุดแล้วครับ <laughs> จะเร่งรัดนะครับพี่
ครับ ก็เลยแบบ วุ่นๆอะไรอยู่
โอ้โหช่วง ก็ทางตำรวจเราก็พยายามเร่งรัด
ครับ
โดยเร็วครับพี่
นี่อยู่ที่ไหนมาก่อนครับ
อยู่ที่ส่วนกลางครับเพิ่งย้ายมา
ฮะ อะไรนะ เออ เดี๋ยวนี้ตกลงพัก
กลับเลยกลับไปครับเพราะเดี๋ยวต้องรอประชุมต่อ
เบื้องต้นก็คือตอนนี้มีการ ชี้รูป ก็คือวันนี้ ยังจะมีการชี้รูปเพื่อที่จะส่งปปช ในอาทิตย์นี้ แต่เบื้องต้นได้มีการปล่อยตัวชั่วคราว 3 คน
ตำแหน่งละถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็นตำแหน่งระดับพวกอำนวยการสูงขึ้นไปแต่ว่าตอนหลังก็มีการแก้กฎหมายใหม่แต่ว่าจะทุกตำแหน่งคณะกรรมการปปช.ก็จะเป็นผู้พิจารณาครับว่าถ้าเป็นตำแหน่งอาจจะเป็นพวกตำแหน่งเล็กหรือว่าคุณค่าความเสียหายไม่มากก็อาจจะส่งให้พนักงานสอบสวนพวกดำเนินการต่อ คดีที่เกี่ยวเรื่องของกรณีมีทางที่มีข่าวโซเชียลครับว่ามีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยครับมีการไปเรียกรับเงินเกี่ยวกับคดียาเสพติด อันนี้ก็มาทราบครับว่าทางท่านรองผู้กำกับนะครับก็มีการแจ้งครับว่าตอนนี้คือก็ได้มีการ สอบมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นแล้วนะครับผลปรากฏว่าก็มีผู้ถูกกล่าวหาซึ่งเป็นดาบตำรวจครับซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่3รายนะครับแล้วก็ส่วน บุคคล ที่เกี่ยวข้องณขณะนั้นครับทางพนักงานสอบสวนก็อยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ครับก็อย่างที่ ท่านผอ.นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะฮะครับก็ข้อที่จริงก็จะเป็นตามนั้นนะครับ ครับอยู่ระหว่างการดำเนินการทาง วินัยในส่วนของทางตำรวจนะครับ
ใช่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 ครับใช่ใช่เดี๋ยวจะเรียกมา จะเรียกมาสอบเพิ่มเติมพูดง่าย
เรียกตั้งแต่คน
ไม่ใช่สอบเพิ่มเติมทั้ง8คนเนี่ยเขาตกเป็นผู้ถูกกล่าวหานี่เรายังไม่ได้สอบเขาครับยังไม่สอบเขาเราจะสอบฝ่ายผู้ร้องก่อนผู้กล่าวหาก่อน
กล่าวหา แล้วก็ต้องชี้ตัวก่อนว่าใคร
ใช่ใช่ครับชี้รูปอย่าว่าชี้ตัวชี้ตัวมันต้องเป็นผู้ต้องหาแล้ว ผู้ต้องหาแล้วว่าไม่มันชัดเจนขนาดไหนเขาถึงจะยืนยันแต่นี่เป็นการชี้รูปเพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน
ครับ
นะเอาอย่าง